ตอนนี้ผมอยู่บริเวณหน้าฝายดอยน้อยนะครับ ระดับน้ำก็ยังอยู่ต่ำกว่าสันฝายประมาณ 50 เซนติเมตร ก็มีการระบายน้ำลงไปพื้นที่ตอนล่าง ซึ่งอีกสักวันสองวันนะครับ ก็จะคงมีการเก็บกักน้ำ แล้วก็ยกระดับน้ำหน้าฝายให้เข้าสู่ระดับปกติ หลังจากผ่านเหตุการณ์อุทกภัยในช่วงต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญตามนโยบายของกระทรวงเกษตรก็คือการกำจัดผักตบชวานะครับ บริเวณหน้าฝายดอยน้อยทั้งหมด ปัจจุบันก็ได้มีการกำจัดผักตบชวาที่เป็นสิ่งกีดขวางทางน้ำนะครับ ในบริเวณนี้ก็ดำเนินการไปได้พอสมควรแล้ว ซึ่งปัจจุบันก็ตามที่ท่านเห็นนะครับ ก็ไม่มีผักตบชวาติดอยู่บริเวณหน้าประตูระบายน้ำ ซึ่งในปีนี้ก็คงเป็นช่วงอีกปีหนึ่งที่เราจะต้องมีการขุดลอกบริเวณหน้าฝายดอยน้อย ซึ่งในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาก็มีตะกอนที่มาตกจมบริเวณด้านหน้าฝายนะครับ เป็นจำนวนมาก ในปี 2569 โครงการเร่งด่วนที่จะดำเนินการต่อเนื่องจากการก่อสร้างในส่วนของทาวเวอร์เครนแล้ว ก็คงจะเป็นในเรื่องของการขุดลอกบริเวณหน้าฝาย เพื่อให้สามารถรองรับปริมาณน้ำ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการระบายน้ำบริเวณหน้าฝายต่อไปครับ ตามนโยบายท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ที่ให้มีการกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำ โดยเฉพาะผักตบชวาวัชพืชลอยน้ำ ตอนนี้ผมอยู่ประตูระบายน้ำแม่สอยนะครับ ก็ด้านหน้าประตูระบายน้ำก็ไม่มีสิ่งกีดขวางทางน้ำ ไม่ว่าจะเป็นวัชพืชต่างๆนะครับ ก็ได้มีการกำจัดเป็นที่เรียบร้อยครับ
ศูนย์ข่าวภาคเหนือ 24 northernnews เชียงใหม่ รายงาน